สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News บก.ลายจุดคาใจ ทำไมผู้นำไทยไม่เอาเครื่องบินทหารไปช่วยขนเครื่องผลิตออกซิเจน ลดภาระหน่วยอาสา นายสมบัติบุญงามอนงค์ หรือ บก.ลายจุด ผู้ริเริ่มกิจกรรมคาร์ม็อบสมบัติทัวร์ ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก สมบัติบุญงามอนงค์ โดยได้เสนอแนะแนวทางแก้ไขสถานการณ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ความว่าทำไมไม่เอาเครื่องบินไปขนเครื่องผลิตออกซิเจน เมื่อครั้งเครื่องผลิตออกซิเจนขาดแคลนในช่วงโควิดระบาดหนักในอินเดีย รัฐบาลอินเดียระดมนำเครื่องผลิตออกซิเจนจากทั่วโลก ถึงกับเอาเครื่องบินทหารมาใช้ รับเครื่องออกซิเจนจากเมืองไทย ที่คนไทยและรัฐบาลบริจาคไปให้ พอมีสถานการณ์ระบาดครั้งใหญ่ในประเทศไทยเมื่อเดือนที่ผ่านมา ตอนนี้รัฐบาลญี่ปุ่น เตรียมส่งเครื่องผลิตออกซิเจน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เครื่องมาให้ไทยโดยลำเลียงผ่านเครื่องบินจากญี่ปุ่น ผมตามหาเครื่องผลิตออกซิเจนในประเทศมาระยะหนึ่งแล้วไม่มีขาย ทั้งหมดจะต้องรอสั่งซื้อจากจีน ซึ่งมาทางเรือ ต้องใช้เวลา ยี่สิบ วัน ทำให้ต้องใช้ถังออกซิเจนที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมาก และต้องเสียเวลาไปเติมแก๊สวันต่อวัน กลายเป็นภาระของหน่วยงานอาสาสมัคร ที่ช่วยเหลือผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดงที่นอนรักษาตัวอยู่ตามบ้านเมื่อเช็คไปที่โรงงานผลิตหลายแห่งในเมืองจีน ยังพบว่ากำลังผลิตของจีนในการผลิตเครื่องออกซิเจน ยังสามารถป้อนเข้าสู่ระบบได้อยู่ ปัญหาจึงอยู่ที่การขนส่งล่าช้า ผมไม่เคยได้ยินรัฐบาลไทย พูดถึงแนวทางในการจะไปขนเครื่องผลิตเหล่านี้ ในจีนด้วยวิธีอย่างรวดเร็ว อย่างที่รัฐบาลต่างประเทศเขาทำกัน อะไรทำให้ผู้นำไทยโง่ขนาดนั้นครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน
อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ